ด้านลับของการสืบสวนครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นจากข่าวลือแผ่วเบาที่แพร่สะพัดตามแนวชายแดนไทย กัมพูชาเมื่อชาวบ้านหลายพื้นที่เริ่มเล่าตรงกันว่าได้ยินเสียงคล้ายเครื่องจักรทำงานลึกลงไปใต้ดินกลางดึกเสียงที่ไม่ใช่ทั้งเสียงสัตว์ป่าไม่ใช่เสียงรถและไม่ใช่เสียงที่ควรจะมีอยู่ตามธรรมชาติของพื้นที่เงียบสงัด เช่นนี้การรายงานจากชาวบ้านแรกๆดูเหมือนจะไม่ถูกนำมาสนใจมากนัก เพราะหน่วยงานรัฐเชื่อว่าน่าจะเป็นเพียงเสียงจากการก่อสร้างลับๆของผู้ประกอบการเถื่อนตามแนวชายแดนเหมือนที่เคยเกิดขึ้นหลายครั้งในอดีตแต่เมื่อเหตุการณ์ หาระเริ่มทวีความแปลกประหลาดขึ้น โดยเฉพาะการพบการเคลื่อนไหวของรถบรรทุกไร้ป้ายทะเบียนในยามค่ำคืน ทุกอย่างเริ่มเข้ารูปเข้ารอยอย่างผิดปกติ เจ้าหน้าที่สืบสวน จึงเริ่มขยายผลอย่างจริงจังก่อนที่จะพบว่าเรื่องที่คิดว่าเป็นเพียงเสียงเล็กๆ อาจกลายเป็นเครือข่ายปฏิบัติการใต้ดินขนาดใหญ่ ที่ไม่มีใครคาดคิดและอาจเกี่ยวพันกับขบวนการลักลอบของผิดกฎหมายจำนวนมากกว่าที่เคยเห็นในประวัติศาสตร์ของพื้นที่ชายแดนแห่งนี้ความสงสัยเริ่มหนักขึ้น เมื่อมีรายงานจากหน่วยลาดตระเวนว่าพบพื้นที่ดินทรุดตัวเป็นแนวยาวกว่า สองร้อย เมตร ในจุดที่ ไม่เคยมีประวัติการทำเหมือง หรือขุดเจาะมาก่อนลักษณะดินทรุดแบบนี้มักเกิดจากโพรงใต้ดินขนาดใหญ่ที่รับน้ำหนักไม่ไหวจนยุบตัวลงมาผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาถูกส่งเข้าตรวจสอบทันทีและผลเบื้องต้นยิ่งสร้างความงุนงงเพราะรูปแบบของโพรงไม่ใช่โพรงธรรมชาติแต่เป็นการขุดที่มีลักษณะเป็นผนังเรียบคล้ายมีเครื่องจักรหนักทำงานอย่างเป็นระบบจุดที่ดินทรุดนี้เป็นเพียงส่วนปลายของเส้นทางใต้ดินที่ยังมองไม่เห็นปลายทางนักวิชาการสันนิษฐานว่า ต้องเป็นอุโมงค์อย่างน้อยหนึ่งเส้นและมีขนาดใหญ่พอให้คนจำนวนหลายสิบเดินสวนทางกันได้แต่ณปัญหาคือใครเป็นผู้สร้างและสร้างไปเพื่ออะไร ไม่นานนักหน่วยข่าวกรองเริ่มรับข้อมูลที่ทำให้สถานการณ์พลิกกลับครั้งใหญ่มีบุคคลนิรนามส่งหลักฐานภาพวิดีโอจากกล้องอินฟราเรดที่ถ่ายได้ในป่าทึบริมชายแดนภาพดังกล่าวเผยให้เห็นชายชุดดำจำนวนอย่างน้อยสิบคนเดินขนลังสินค้าเข้าสู่จุดที่ดูเหมือนเป็นเพียงพุ่มไม้ทั่วไปแต่เมื่อพวกเขาเปิดกลไกบางอย่างพื้นดินก็เลื่อนเปิดออกและภายในคือปากอุโมงค์ขนาดใหญ่พร้อมไฟส่องสว่างคล้ายเป็นสถานีลับใต้ดินการขนถ่ายสินค้าเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบรวดเร็วและมีระเบียบวินัยจนไม่เหมือน กลุ่มลักลอบทั่วๆไปทุกอย่างบ่งชี้ว่ากลุ่มนี้มีเงินทุนมหาศาลเครื่องไม้เครื่องมือครบมือและมีเครือข่ายที่ซับซ้อนกว่าองค์กรผิดกฎหมายทั่วไปหลายเท่าเจ้าหน้าที่สืบสวนระดับสูงเริ่มคาดการณ์ว่าอุโมงค์นี้อาจมีความยาวหลายกิโลเมตรเชื่อมจากฝั่งหนึ่งของชายแดนไปอีกฝั่งหนึ่งโดยไม่ต้องผ่านด่านตรวจใดๆหากอุโมงค์นี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อขนยาเสพติดหรืออาวุธเถื่อนมูลค่าการค้าผิดกฎหมายที่ไหลผ่านช่องทางใต้ดินนี้อาจสูงถึงหลายพันล้านบาทต่อปีและหากอุโมงค์นี้ถูกใช้โดยกลุ่มบุคคลที่มีอิทธิพลจริงการจับกุมครั้งนี้อาจทำให้ เกิดแรงสะเทือนทั้งในระดับภูมิภาคแต่ทุกอย่างยังคงเป็นเพียงข้อสันนิษฐานจนกว่าจะมีการสำรวจจริงและนั่นคือสิ่งที่ยากที่สุดเพราะอุโมงค์นี้ถูกซ่อนอยู่ในเขตที่มีผู้มีอิทธิพลควบคุมอย่างแน่นหนาการเข้าไปโดยไม่ให้ใครรู้แทบเป็นไปไม่ได้หากพลาดเพียงนิดเดียวอาจทำให้ปฏิบัติการล้มเหลวทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทีมสืบสวนจึงใช้โดรนขนาดเล็กบินสำรวจในเวลากลางคืนแต่ผลที่ได้กลับยิ่งทำให้เรื่องราวคับขันกว่าเดิมภาพจากโดรนบางส่วนจับความเคลื่อนไหวของรถกระบะหลายคันที่ไม่มีป้ายทะเบียนวิ่งเข้าออกจากจุดต้องสงสัยใน เวลาที่ต่างกันราวกับเป็นตารางงาน ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าสินค้าที่ถูกส่งลงอุโมงค์อาจเป็นของเถื่อนหลายประเภท ทั้งยาเสพติดอาวุธสงครามมนุษย์ต่างด้าว และสินค้าแบรนด์เนมปลอมที่ถูกส่งต่อไปยังตลาดมืด ในหลายจังหวัดใหญ่น่าแปลกว่ากลุ่มคนเหล่านี้ สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวโดยไม่ถูกจับได้ทั้งที่ชายแดนบริเวณนี้มีด่านตรวจหลายจุด ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยว่าอาจมีการร่วมมือจากใครบางคนในหน่วยงานรัฐ หรืออาจมีการติดสินบนในระดับที่สูงกว่าเดิมอย่างที่ไม่เคยเปิดเผยสู่สาธารณะมาก่อนเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์เจ้าหะ ณที่เริ่มพบหลักฐานเพิ่มเติมจากพื้นที่โดยรอบบางจุดมีเศษโลหะที่ถูกตัดด้วยเครื่องตัดกำลังสูงบางจุดพบรอยล้อขนาดใหญ่ของเครื่องจักรหนักที่น่าจะถูกนำมาใช้ตอนกลางคืน เพื่อไม่ให้ใครสังเกตเห็นและที่น่าตกใจที่สุดคือการพบสายไฟขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นดินบ่งบอกว่าภายในอุโมงค์มีไฟฟ้าใช้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นระดับของโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ธรรมดาเลยสำหรับการลักลอบทั่วไปขนาดของระบบไฟฟ้านี้ชี้ให้เห็นว่าพวกเขามีแหล่งจ่ายไฟของตัวเองหรืออาจลักลอบดึงไฟจากระบบหลัก ซึ่งทั้งสองอย่างต้องมีผู้เชี่ยวชาญอยู่เบื้องหลัง งอและต้องใช้เงินมากมายในการติดตั้งเจ้าหน้าที่เริ่มวางแผนปฏิบัติการลับเพื่อลงไปสำรวจอุโมงค์แต่แผนนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงเพราะต้องทำอย่างเงียบที่สุดไม่สามารถเคลื่อนกำลังพลจำนวนมากได้และต้องประเมินว่าอุโมงค์มีความมั่นคงเพียงพอให้เจ้าหน้าที่ลงไปได้หรือไม่ความท้าทายไม่ได้มีแค่การระวังไม่ให้ตัวเองถูกจับได้แต่ยังต้องระวังไม่ให้อุโมงค์ถล่มซึ่งหากเกิดขึ้นแม้เพียงจุดเดียวอาจทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนติดอยู่ใต้ดินโดยไม่สามารถสื่อสารกับโลกภายนอกได้แม้จะรู้ถึงความอันตรายแต่หน่วยงานสืบสวนก็ไม่มีทางเลือก เพราะหากไม่ลงไปตรวจสอบพวกเขาจะไม่มีวันรู้เลยว่าอุโมงค์นี้มีขนาดจริงเท่าไหร่เชื่อมไปที่ใดบ้างและมีใครเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังเครือข่ายลับนี้ เมื่อปฏิบัติการลับถูกอนุมัติทีมเจ้าหน้าที่ชุดพิเศษจำนวนจำกัดได้รับมอบหมาย ให้ลงพื้นที่ในช่วงเวลาตีสองซึ่งเป็นช่วงที่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มลักลอบน้อยที่สุดทุกคนต้องสวมชุดพรางเสียงพิเศษและใช้อุปกรณ์สื่อสารผ่านคลื่นเฉพาะกิจที่ไม่สามารถถูกดักฟังได้รถยนต์ถูกจอดห่างออกไปจากจุดต้องสงสัยหลายกิโลเมตรเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงต่อการถูกสังเกตการก่อนที่เจ้าหน้าที่จะค่อยๆเดินเท้าเข้าไปในป่าเงียบสงัด ที่มีเพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ทุกก้าวที่เหยียบลงบนใบไม้แห้งคือความกดดันเพราะพวกเขารู้ดีว่า หากถูกจับได้ ห้อปฏิบัติการทั้งหมดที่ใช้เวลาหลายเดือนอาจพังทลายลงในพริบตาเดียว การเดินทางกินเวลานานเกือบหนึ่งชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงบริเวณพุ่มไม้ที่ปรากฏอยู่ในวิดีโอจากกล้องอินฟราเรด ที่ได้รับจากบุคคลนิรนามหลังการตรวจสอบอย่างละเอียดพวกเขาพบกลไกเล็กๆซ่อนอยู่ใต้หินแผ่นบางเมื่อทำการกดลงเบาๆกลไกบางอย่างก็เริ่มทำงานเสียงกลไกโหคล้ายเฟืองหมุนเริ่มดังขึ้นทีละน้อยพื้นดินตรงหน้าค่อยๆสูญแรงต้านและเลื่อนเปิดออกอย่างช้าๆราวกับเป็นประตูของสถานีลับที่ซ่อนตัวมานานหลายปีแสงไฟจากด้านล่างสาดขึ้นมาจางๆเผย ให้เห็นอุโมงค์กว้างที่มีฝุ่นลอยอิ่งๆอยู่ในอากาศและกลิ่นอับของดินชื้นที่ไม่ถูกสัมผัสจากภายนอกมานานภายในอุโมงค์มีบันไดเหล็กทอดลงไปอย่างมั่นคงบอกชัดเจนว่ามีการก่อสร้างโดยมืออาชีพเจ้าหน้าที่ค่อยๆลงทีละคนพร้อมอาวุธติดตัวและเมื่อพวกเขาเหยียบถึงพื้นอุโมงค์ลึกประมาณสิบเมตรสิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้ทุกคนหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งผนังอุโมงค์ไม่ใช่ดินขรุขระแบบที่พบในโพรงธรรมชาติหากแต่เป็นผนังคอนกรีตเสริมเหล็กที่ขัดเรียบเป็นระเบียบพร้อมติดโคมไฟเลดตามระยะทุกๆห้าเมตรมีท่อระบายอากาศและสายไฟวิ่งเป ฮอแนแนวยาวตามเพดานเหมือนเป็นทางเดินภายในโรงงานลับมากกว่าเป็นอุโมงค์ลักลอบธรรมดาสิ่งนี้บ่งบอกชัดว่ากลุ่มผู้สร้างไม่ใช่มือสมัครเล่นแต่ต้องเป็นองค์กรที่มีทุนมหาศาลมีวิศวกรผู้ชำนาญและมีแหล่งสนับสนุนอุปกรณ์ครบเครื่องหลังจากเดินสำรวจไปได้ไม่นานเจ้าหน้าที่พบจุดแยกแรกอุโมงค์แตกแขนงออกเป็นสองเส้นทางเส้นหนึ่งมุ่งลึกเข้าไปทางฝั่งอาณาเขตไทย ส่วนอีกเส้นดูเหมือนจะมุ่งลงใต้ไปยังพื้นที่ใกล้ชายแดนกัมพูชาทั้งสองเส้นมีร่องรอยการใช้งานอย่างสม่ำเสมอพื้นอุโมงค์มีรอยลากของลังไม้ขนาดใหญ่และรอยยางรถเข็นลึกเป็นสา หนยาวราวกับมีการขนส่งสินค้าเกิดขึ้นเกือบทุกคืน ผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกที่ร่วมปฏิบัติการสันนิษฐานว่าอุโมงค์นี้ใช้ขนของอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง รอบและอาจมีจุดพักสินค้าซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปด้านในเมื่อเจ้าหน้าที่เลือกมุ่งหน้าไปยังเส้นทางทางซ้ายที่คาดว่านำไปสู่ใจกลางเครือข่ายพวกเขาก็เริ่มเห็นสิ่งผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆมีเศษบรรจุภัณฑ์ของสินค้าต่างประเทศวางทิ้งอยู่ตามทางเช่นกล่องพลาสติกที่ใช้เก็บยาเม็ดมีรอยคราบน้ำมันเครื่องตามผนังและบางจุดมีถุงปุ๋ยเคมีเป็นภาษาเขมรซึ่งถูกสงสัยว่าอาจใช้พรางของผิด และกฎหมายที่อยู่ภายในทุกสิ่งเหล่านี้ยืนยันว่าอุโมงค์นี้ถูกใช้งานจริงเป็นเวลายาวนานและไม่ใช่เพียงเส้นทางหลบหนีหากเป็นเส้นเลือดใหญ่ของขบวนการใต้ดินแต่เมื่อเดินลึกเข้าไปเกือบหนึ่งกิโลเมตรเจ้าหน้าที่คนหนึ่งสังเกตเห็นกล้องวงจรปิดตัวเล็กติดอยู่มุมเพดานแม้ว่าจะไม่เปิดใช้งานในตอนนั้นแต่การมีอยู่ของมันก็ทำให้ทุกคนชะงักเพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้ค้นพบแต่เป็นผู้บุกรุกสถานที่ขององค์กรลับระดับสูงหากกล้องบางตัวยังทำงานอยู่หรือมีระบบแจ้งเตือนพวกเขาอาจโดนซุ่มโจมตีได้ทุกเมื่อการค้นพัก บัดนี้ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นการตัดสินใจว่าควรเดินหน้าต่อหรือถอยกลับจึงกลายเป็นภาระหนักที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบแต่ด้วยความจำเป็นที่จะต้องเปิดเผยเครือข่ายนี้ให้ได้พวกเขาตัดสินใจดำเนินต่อไปอย่างระมัดระวังที่สุดลึกเข้าไปอีกไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเสียงบางอย่างเริ่มดังสะท้อนมาจากปลายอุโมงค์ด้านหน้าคล้ายเสียงโลหะกระทบกันเบาๆสลับกับเสียงล้อหมุนของรถเข็นเจ้าหน้าที่ทุกคนหยุดนิ่งและค่อยๆย่องเข้าไปตามผนังข้างอุโมงค์ก่อนจะโผล่ไปเห็นจุดที่ทำให้หัวใจเต้นแรงมีชายสี่คนกำลังขนลังไม้ใบใหญ่จากรถเข็นเข้า สู่ประตูเหล็กบานหนึ่งซึ่งไม่ระบุว่ามีอะไรอยู่ภายในทุกคนสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าและมีอาวุธพกติดตัวการสู้รบในพื้นที่ปิดเช่นนี้เสี่ยงอย่างยิ่งเพราะหากมีเสียงปืนดังขึ้นจะมีคนอีกจำนวนมากกรูออกมาจากด้านในและอาจปิดเส้นทางหลบหนีของเจ้าหน้าที่ได้ทันทีหน่วยสอดแนมจึงแอบบันทึกภาพทั้งหมดไว้โดยไม่เคลื่อนไหวใดๆก่อนจะค่อยๆถอยกลับไปยังทางแยกเพื่อรายงานสถานการณ์ให้ศูนย์บัญชาการทราบข้อมูลจากภาคสนามทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงเริ่มตระหนักว่าปฏิบัติการนี้ใหญ่เกินกว่าจะรับมือด้วยกำลังเพียงชุดเดียวอุโมงค์ไม่ได้เปิด เห็นเพียงเส้นทางลับธรรมดาแต่เป็นโครงสร้างที่จัดตั้งขึ้นเหมือนเมืองใต้ดิน มีระบบขนส่งพื้นที่เก็บสินค้าระบบไฟฟ้าระบบเฝ้าระวังและคนทำงานเป็นคล้ายโรงงานเถื่อนขนาดใหญ่คำถามสำคัญคือ ใครเป็นผู้ควบคุมทั้งหมดนี้ และเหตุใดหน่วยงานรัฐต่างๆ จึงไม่เคยตรวจพบความผิดปกติเลยแม้แต่น้อย ความลับเริ่มทวีคูณและชวนสงสัยมากขึ้น เรื่อยๆราวกับกำลังถูกพาเข้าสู่เงามืดขององค์กรที่ซ่อนตัวมาตลอดหลายปี หลังจากการประชุมฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ตัดสินใจเดินหน้าแผนที่เสี่ยงที่สุด การค้นหาหลักฐานชิ้นใหญ่ที่ซ่อนอยู่ภายในอุโมงค์ก่อนที่เครือข่ายจะจับได้ว่าเกิดการบุกรุก ซึ่งหมายความว่าทีมสืบสวนต้องกลับลงไปในอุโมงค์อีกครั้งในคืนถัดมา คราวนี้พวกเขามีอุปกรณ์มากขึ้นทั้งเครื่องตรวจคลื่นสัญญาณเพื่อหากล้องวงจรปิดที่ยังทำงานอยู่เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ เพื่อดูว่าในอาคารใต้ดินมีคนอยู่มากน้อยเพียงใด และระบบแมประบบอุโมงค์แบบสามมิติที่สามารถทำแผนที่ทางเดินลึกเข้าไปหลายกิโลเมตรได้ โดยไม่ต้องเข้าไปถึงจริงๆ อุปกรณ์ทั้งหมด นี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดโปงเครือข่ายที่ซ่อนตัวมานานเมื่อเข้าสู่ภายในอุโมงค์อีกครั้งทีมสืบสวน ใช้เครื่องแมปสามมิติสแกนตลอดเส้นทาง และสิ่งที่ได้คือภาพโครงสร้างใต้ดินที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่ออุโมงค์หลักมีความยาวมากกว่า สี่ กิโลเมตร มีเส้นทางย่อยแตกไปอีกอย่างน้อย เจ็ด เส้นและบางเส้นทางมีขนาดใหญ่มาก พอให้รถขนาดเล็กวิ่งได้สิ่งที่น่าตกใจที่สุด คือการพบพื้นที่ขนาดใหญ่คล้ายห้องเก็บสินค้าขนาดยักษ์ย้ายอยู่ลึกเข้าไปใต้ดิน ประมาณ สี่สิบ เมตร ซึ่งอาจใช้เป็นคลังกลางขององค์กรลับนี้หากข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยออกสู่สังคมมูลค่าของของผิดกฎหมายที่ถูกลักลอบอาจสูงถึงระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ ชายแดนไทย ทีมสืบสวนค่อยๆเข้าไปใกล้ห้องขนาดใหญ่ดังกล่าวผ่านทางแยกด้านซ้ายเสียงขนส่งสินค้าเริ่มดังชัดขึ้น เรื่อยๆจากด้านในเสียงเหล็กเสียงพลาสติกเสียงเครื่องยนต์เล็กๆจากรถขนสินค้าทำให้พวกเขารู้ว่าขบวนการกำลังทำงานอยู่ในตอนนั้น เองการเคลื่อนตัวต้องทำอย่างไร้เสียงที่สุดเจ้าหน้าที่แต่ละคนมีเวลาไม่ถึงห้านาที ในการบันทึกภาพหลักฐานก่อน ที่จะต้องถอยออกไปโดยไม่ให้ใครรู้ว่ามีคนแอบเข้ามาเมื่อพวกเขามาถึงช่องเปิดเล็กๆที น่าสามารถมองทะลุเข้าไปในห้องเก็บของใต้ดิน โดยไม่ถูกสังเกตสิ่งที่เห็นกลับทำให้ทุกคนกลั้นหายใจห้องใต้ดินมีขนาดใหญ่มากกว่าที่คาดไว้หลายเท่า ด้านในมีลังไม้เรียงเป็นชั้นสูงเกือบแตะเพดานบางลังมีสัญลักษณ์ลับที่ไม่สามารถระบุได้บางลังเขียนด้วยภาษาอังกฤษบางลังเป็นภาษาจีนและบางลังเป็นภาษาเขมรทำให้สันนิษฐานว่าองค์กรนี้กำลังทำงานข้ามพรมแดนในหลายประเทศ โดยมีไทยเป็นเพียงหนึ่งในเส้นทางสำคัญเท่านั้นการขนส่งสินค้าเกิดขึ้นอย่างเป็นระบบ มีชายสวมชุดสีดำหลายสิบคนกำลังจัดการสินค้าโดยมีหัวหน้าคอยตรวจสอบรายการด้วยเอ เครื่อง พี ดี เอ ทันสมัยทุกคนทำงานคล้ายพนักงานคลังสินค้าถูกกฎหมายแต่ในสถานที่ต้องห้ามใต้ดินนี้ เจ้าหน้าที่บันทึกภาพทุกอย่างอย่างเงียบเชียบแต่แล้ว ในขณะที่พวกเขากำลังจะเคลื่อนตัวออกเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นด้านหลังเป็นเสียงฝีเท้าคนจำนวนหนึ่งเดินเข้ามาในอุโมงค์จากอีกทางหนึ่ง ทำให้ทุกคนต้องรีบดับไฟฉายและหลบหลังเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลนักเงาของคนสามคนเดินผ่านไปอย่างเชื่องช้าถือไฟฉายเล็กๆและกำลังคุยกันด้วยภาษาที่แปลกประหลาดซึ่งอาจเป็นรหัสหรือภาษาถิ่นของพื้นที่ชายแดนโชคดีที่พวกเขาไม่ น่ได้สงสัยอะไรและเดินผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่เหตุการณ์เพียงไม่กี่วินาทีนี้ ทำให้ทีมสืบสวนรู้ว่าความเสี่ยงในการถูกจับได้อยู่ใกล้กว่าที่คิดหากถูกพบเพียงคนเดียวทุกคนอาจถูกมัดมือและหายไปในอุโมงค์นี้โดยไม่มีใครตามหาเจอเมื่อกลับมาถึงจุดปลอดภัยหน่วยข่าวกรองเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดและพบเบาะแสสำคัญในรูปแบบตราสัญลักษณ์บนลังไม้บางใบซึ่งตรงกับข้อมูลที่เคยพบในคดีลักลอบอาวุธเมื่อหลายปีก่อนในอีกจังหวัดหนึ่งบ่งบอกว่าองค์กรนี้อาจมีการขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่องมานานและมีการเปลี่ยนเส้นทางลับตลอดเวลาเพื่อลดคอวอ หามเสี่ยงในการถูกจับได้เครือข่ายนี้จึงอาจไม่ใช่กลุ่มลักลอบทั่วไปแต่เป็นองค์กรเงาที่มีความเชื่อมโยงกับผู้มีอำนาจในหลายระดับไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจที่ต้องการผลประโยชน์หรือเจ้าหน้าที่ที่ถูกซื้อตัวด้วยเงินจำนวนมหาศาลยิ่งเจ้าหน้าที่ขุดลึกลงไปมากเท่าไหร่ ความจริงก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้นมีข้อมูลบางส่วนบ่งชี้ว่าการก่อสร้างอุโมงค์นี้เริ่มต้นมานานกว่าสิบปีและอาจมีเครือข่ายในหลายประเทศที่เชื่อมต่อแบบใยแมงมุมทำให้แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะโค่นล้มพวกเขาได้ด้วยปฏิบัติการเพียงครั้งเดียวหากจะปิดอุโมงค์นี้ ต้องทำลายต้นตอทั้งหมดพร้อมกันซึ่งเป็นสิ่งที่เกินกว่าความสามารถของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งแต่ก็ทำให้รัฐบาลต้องตัดสินใจว่าจะเปิดเผยเรื่องนี้สู่สาธารณะหรือจะจัดการอย่างลับๆต่อไปซึ่งทั้งสองทางล้วนมีความเสี่ยงสูงและอาจกระทบต่อเสถียรภาพของประเทศได้คืนสุดท้ายก่อนจะนำหลักฐานทั้งหมดขึ้นสู่สื่อเจ้าหน้าที่ได้ลงไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเป็นครั้งสุดท้ายแต่เมื่อมาถึงบริเวณเดิมพวกเขากลับพบว่าอุโมงค์บางส่วนถูกปิดตายกล้องวงจรปิดบางตัวถูกถอดออกและมีร่องรอยของการเคลื่อนย้ายจำนวนมากราวกับว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลัง งอรู้ตัวแล้วว่ามีผู้บุกรุกเข้าไปทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วเกินกว่าที่คาดการทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบถอยกลับทันทีเพื่อไม่ให้เกิดเหตุปะทะโดยไม่จำเป็นข้อมูลทั้งหมดถูกส่งให้ผู้บังคับบัญชาก่อนที่การสืบสวน จะขยายไปสู่ระดับนานาชาติและเริ่มต้นการไล่ล่าเครือข่ายลับที่อาจใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชายแดนไทยแต่คำถามที่ยังคงอยู่จนถึงตอนนี้คือใครคือผู้อยู่เบื้องหลังอุโมงค์ลับเหล่านี้พวกเขากำลังลักลอบอะไร และที่สำคัญที่สุดอุโมงค์เหล่านี้มีอยู่กี่เส้นหลายคนเชื่อว่าเรื่องนี้อาจเป็นเพียงส่วนเล็กๆของขบวนการ ที่ใหญ่กว่ามากและยังมีอุโมงค์อีกจำนวนมากที่ยังไม่ถูกค้นพบเรื่องราวทั้งหมดนี้จึงยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครรู้ว่าจะคลี่คลายออกมาอย่างไรหรือวันหนึ่งมูลค่าความจริงอาจรุนแรงพอที่จะเขย่าประเทศทั้งประเทศก็เป็นได้